สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้จิตตะพุทธะก็มีเรื่องราว สาระดีๆ มานำเสนอท่านผู้ฟัง เช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ เสริมดวง เรียกโชคลาภ ทิ้งร้าย ไว้ท้ายปี มีแต่ดี มีแต่รวย ต้อนรับปี 2566 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ท่านผู้ฟังคะ การเริ่มต้นปีด้วยการทำสิ่งดีๆ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม อะไรที่ควรทำเพื่อเป็นการเสริมดวง ช่วงปีใหม่ ให้ชีวิตปังไม่หยุดในปี 2566 นี้ สำหรับท่านผู้ฟังที่จะใช้เป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำในสิ่งที่อยากจะทำ หลังจากตลอดปี 2565 ท่านอาจจะไม่ได้ทำ หรือทำแล้ว แต่ไม่สำเร็จ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ในวันดีๆ ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ในช่วงปีใหม่ หลายๆประเทศก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป และมีความเชื่อที่เหมือนกับเป็นเคล็ดลับ เสริมดวงที่ทำให้ปีนั้นทั้งปี เป็นปีที่ดี และราบรื่น บางประเทศเชื่อว่าจะต้องกินอาหารทรงกลม เพื่อเป็นการเสริมดวงช่วงปีใหม่ บางประเทศทำความสะอาดบ้านก่อนถึงปีใหม่ เพื่อรอรับสิ่งดีๆ และบางประเทศก็เชื่อว่าการถือกระเป๋าเดินทางเปล่าๆ เดินไปเดินมาในบ้าน ช่วงปีใหม่ จะเป็นเคล็ดลับเสริมดวง ในการทำให้ได้เดินทางไปเที่ยว ในหลายๆที่ในปีนั้นค่ะ แต่วันนี้ทางเราจะมาแนะนำเคล็ดลับเสริมดวง ช่วงปีใหม่ ของแต่ละราศี มาฟังกันค่ะ ว่าในปี 2566 นี้ จะต้องทำยังไงบ้าง ให้ชีวิตดี และราบรื่นทั้งปี แบบฉุดไม่อยู่ โดยแต่ละราศีจะมีเคล็ดลับตามนี้ค่ะ ราศีมังกร ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ เคล็ดลับเสริมดวง ช่วงปีใหม่นี้ ให้ทิ้งสิ่งเก่าๆ เรื่องเก่าๆ หรือของเก่าๆ อาจจะเป็นการเก็บบ้าน จัดบ้านให้เรียบร้อย หรือเก็บห้องก็ได้ค่ะ สิ่งที่คนราศีมังกร ควรจะทำที่สุด ก็คือเอาอะไรที่ไม่ดี อะไรเก่าๆ อะไรที่มันแตก อะไรที่เป็นความทรงจำที่ไม่ดี ให้เอาออกไปให้หมด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ หรือความคิด ทั้งขวดซอสเก่าๆ ที่ใกล้หมดอายุ ยา เครื่องสำอาง ดูวันหมดอายุ แล้วก็ตัดใจทิ้งซะนะคะ ราศีกุม คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคม สำหรับชาวราศีกุม ให้ไปไหว้พระ 3 วัด หรือ 9 วัด หรืออาจจะเป็นการไปไหว้เทพเจ้า หรือพระองค์ที่เราเคารพนับถือในช่วงต้นปี วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม ถ้าไม่ได้ไปไหว้ ก็เป็นการสวดมนต์บทของท่าน พร้อมกับขอพรประจำปี ว่าปีนั้นเราอยากจะเสริมเรื่องอะไร การทำสมาธิจะเป็นเหมือนการสร้างบุญบารมี ทำให้ดวงดีตลอดปี ทำอะไรก็ราบรื่น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ราศีมีน คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน สำหรับชาวราศีมีน คือการหาเงินขวัญถุงมาใส่ในกระเป๋าเงิน อาจจะเป็นแบงค์20 แบงค์100 แบงค์50 แบงค์500 หรือแบงค์1,000 ก็ได้ค่ะ ที่ลงท้ายด้วยเลข 65 หรือ 56 สักหนึ่งใบ หรือเท่าไหร่ก็ได้ เอาที่เรารู้สึกว่าพอดีและไหว เอามาพับเป็นสามเหลี่ยม รูปหัวใจ หรือรูปอะไรก็ได้ แต่ให้เป็นการพับ เอาไว้เป็นเงินก้นถุง ให้กับตัวเอง จะเป็นการเสริมดวงการงาน การเงิน ให้ดีแบบตลอดปี และตลอดไปค่ะ ราศีเมษ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม สำหรับชาวราศีเมษ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆค่ะ คือการอยู่กับตัวเอง หรือการพยายามคิดบวก ให้คิดบวกว่า เราขอบคุณตัวเอง ในปีที่แล้ว หรือเรื่องอะไรที่เราทำพลาดไป ก็ให้ถอดบทเรียน ว่าทำยังไงถึงพลาด แล้วต้องทำอย่างไร ให้ดีขึ้น ไม่เป็นไร ปีนี้เอาใหม่ สิ่งที่ควรทำในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม คือการคุยกับตัวเอง การอยู่กับตัวเอง และทบทวนตัวเอง ว่าควรจะแก้ไข หรือเพิ่มเติมอะไร จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆค่ะ เป็นการปรับ mindset ตัวเองให้ดีขึ้น จะดีมากเลยค่ะ เพราะจะช่วยเสริมดวงให้ดีทั้งปี ราศีพฤษภ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน สำหรับชาวราศีพฤษภ เคล็ดลับเสริมดวงช่วงปีใหม่ แนะนำว่าให้ท่านเดินทางไปเที่ยว หรือว่าย้ายที่นอน อย่างเช่น เป็นคนอยู่ติดบ้านมาตลอด ก็ให้ย้ายที่ เช่น บ้านอยู่ขอนแก่น ก็ให้ย้ายไปนอนอยู่ที่กรุงเทพ สัก 2-3 คืน ย้ายที่นอน ย้ายที่พำนัก อย่างน้อย 3 วัน หรือไปนอนบ้านเพื่อน ที่อยู่ไกลหน่อยก็ได้ค่ะ ไปขอนอนบ้านเขา สัก 3 วัน เพื่อเป็นการปรับจูน ปรับพลังงานตัวเอง ไปในทิศทางที่ดี ให้ก้าวหน้า ให้มีอะไรที่ดีมากขึ้น ราศีพฤษภควรย้ายที่นอน สัก 4 วัน 3 คืน จะช่วยเสริมดวง ให้ปีทั้งปี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ ราศีเมถุน คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม เคล็ดลับเสริมดวงช่วงปีใหม่ ของชาวราศีเมถุน ให้พยายามหาความสุขของตนเองให้เจอ ด้วยการทบทวนตัวเอง ให้ถามตัวเองว่า ทำอะไรแล้วมีความสุข ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าพอใจ อะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่าคือตัวตนของเรา และอะไรที่ทำแล้วอยากเก่งมากขึ้น เช่น เป็นคนชอบวาดรูป ก็อาจจะวาดรูปอีกรอบ แล้วเอามาเปรียบเทียบว่า พอใจงานของเราในจุดไหน ต้องแก้ไขจุดไหน ให้เก่งมากขึ้น ให้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ต้องเรียนเพิ่มไหม หรือต้องฝึกฝน ตรงจุดไหนเพิ่มเติม เหมือนเป็นการทบทวนในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทบทวนสิ่งที่ตัวเองทำให้ได้ดี แล้วทำให้ก้าวหน้ามากขึ้น พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เรียกง่ายๆว่า ทบทวนความชอบของตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อไปราศีกรกฎ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม สำหรับชาวราศีกรกฎ สิ่งที่ควรจะทำมากๆ หรือเคล็ดลับในการเสริมดวง ช่วงปีใหม่ ก็คือการไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง ถวายเทียนพรรษา ถวายเทียนเล่มใหญ่ ถวายธูป และควรไปทำบุญในวัดป่าที่ขาดแคลน ไม่ใช่วัดที่ดูจะมีเยอะอยู่แล้ว ถ้าจะบริจาคธูปเทียน หรือหลอดไฟ แนะนำให้ไปทำบุญกับวัดที่ขาดแคลนจริงๆดีกว่าค่ะ และให้เติมน้ำมันในตะเกียง ถ้าทำตั้งแต่วันที่1ได้ จะช่วยเสริมดวงได้ดีมากๆ หรือถ้าไปวัดแขก ก็จะมีจุดให้ทำบุญ และเติมน้ำมันตะเกียงที่วัด หรือจะไปทำบุญวัดไหนก็ตาม ให้ไปไหว้พระ ทำบุญ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียง บอกชื่อ นามสกุล เลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด แล้วขอพร ว่าขอให้น้ำมันในตะเกียง ส่งเสริมเรา ให้เรามีความก้าวหน้า ด้านการเงิน การงาน ความรัก เตรียมบทพูด เตรียมบทสวด เพื่อขอพรดีๆ จะเป็นการเสริมดวง ให้ดีตลอดทั้งปีได้ค่ะ ต่อไปชาวราศีสิงห์ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน สำหรับชาวราศีสิงห์ คือการมีสมาธิ ฝึกสมาธิให้ตัวเอง ไม่คิดมาก ไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยความที่ปี 2566 ก็จะค่อนข้าง ไม่อ่อนโยนกับชาวราศีสิงห์ ประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรทำ คือการทำสมาธิ ให้ตัวเองไม่ฟุ้งซ่าน อาจจะไปปฏิบัติธรรม สัก 3 วัน 4 วัน 7 วัน หรือ 9 วันก็ได้ค่ะ ช่วงต้นปี วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม ให้ไปปฏิบัติธรรม ให้ตัวเองมีสมาธิมากขึ้น หรือถ้าใครนับถือศาสนาอื่น ที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ เช่น นับถือศาสนาคริสต์ ก็ให้อ่านพระคัมภีร์ ติดต่อกันทุกเช้า ทุกเที่ยง ทุกเย็น สักช่วงหนึ่ง หรือตอนตื่นนอน ทำทุกๆวัน เป็นเวลาสัก 7 วัน หรือ 5 วันก็ได้ค่ะ แต่อย่าต่ำกว่า 5 วัน ก็จะเป็นการเสริมดวง และทำให้มีสมาธิมากขึ้นค่ะ ต่อไปชาวราศีกัน คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีกัน ตั้งแต่ต้นปี คือให้ทำงานในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม ใครเป็นฟรีแลนซ์ ให้รับงานสักงานที่รู้สึกว่าเป็นงานใหญ่ ได้เงินเยอะ ให้ทำเลย หรือถ้ารู้สึกว่าอยากได้เงินเยอะๆ ให้ไปหางานอะไรก็ได้ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม ให้เราได้รับเงินจากคนอื่น เพื่อเป็นการเอาฤกษ์ เอาชัย หรือว่าทำงานอะไรสักอย่าง ให้คนที่บ้าน แล้วให้คนที่บ้านจ่ายเงินให้เรา ให้ได้เงินเป็นก้อน หรือเป็นจำนวนเงินที่อยากอธิษฐาน ว่าขอให้ได้เงิน เท่านี้ทุกๆวันตลอดปี เริ่มต้นเจิมตั้งแต่ต้นปี ด้วยการทำงานค่ะ ราศีตุลคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลก็ให้ทำงานเหมือนกันกับชาวราศีกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันนั้น จะทำงานอะไรก็ได้ งานใช้แรงงาน หรืองานใดๆก็ตาม ทำได้หมด แต่สำหรับชาวราศีตุลนั้น ควรเป็นงานออนไลน์ คอนเทนต์ออนไลน์ สื่อออนไลน์ ขายของออนไลน์ งานอะไรก็ตาม ที่เป็นงานออนไลน์ แล้วได้เงิน ให้เป็นการเอาฤกษ์ เอาชัยเหมือนกัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม เลือกทุกวันที่รู้สึกว่า อยากทำงานในวันนั้น แล้วรู้สึกว่า อยากได้เงินจำนวนนี้ ทุกๆวัน ทำทุกวัน อยากได้เงินทุกวัน อะไรแบบนั้นค่ะ จะเลือกมาสักวัน เพื่อเป็นการเจิมตั้งแต่ต้นปี ทำตั้งแต่วันที่ 1 เลย ก็ดีเหมือนกันค่ะ แต่เน้นว่าต้องเป็นงานออนไลน์นะคะ ราศีพิจิก คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม สำหรับชาวราศีพิจิก ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม ให้ไปพบปะสังสรรค์ หรือไปเจอผู้คน เจอคนใหม่ๆ แบบฉ่ำๆไปเลยค่ะ เจอเพื่อน เจอมิตรภาพ ไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม ออกไปเที่ยวได้ ไปเจอผู้คน สามารถไปแฮงเอาท์ ไปเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ได้ ทำยังไงก็ได้ ให้เจอกับคนเยอะมากที่สุด เจอคนนู้น คนนี้ให้ได้มากที่สุด เหมือนเป็นการเพิ่ม connection และเป็นการเสริมดวงของชาวราศีพิจิก ในช่วงปีใหม่ ในด้านเมตตามหานิยม และการเข้าสังคม เพราะว่าปี 2566 สำหรับชาวราศีพิจิก จะเป็นปีแห่งการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้เจอตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม จะเป็นคนที่เข้ามาสอนบทเรียน หรือเป็นคนที่พาเราไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่ให้พยายามพาตัวเองไปเจอผู้คนเยอะๆนะคะ ราศีธนู คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม สิ่งที่ควรทำและเป็นเคล็ดลับ เสริมดวงช่วงปีใหม่ คือการไหว้ญาติผู้ใหญ่ คนที่แก่ที่สุดในบ้าน อายุเยอะ อาวุโสที่สุดในบ้าน แล้วให้เขาให้พร อาจจะเป็นไหว้แบบกราบตัก ไหว้แบบผูกแขน แล้วให้เขาผูกแขนเราคืน เป็นการให้พร รับพรจากญาติผู้ใหญ่ เป็นการกระทำที่ดีมากค่ะ จะช่วยเสริม ให้ปีทั้งปีมีแต่ความสุข อยากได้อะไรก็ได้ อยากจะเสริมโชคลาภ เงินทอง การเงิน การงาน ความรัก ก็สามารถให้ญาติผู้ใหญ่ให้พรกับเราได้หมดเลยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟัง และทั้งหมดนี้ ก็คือเคล็ดลับเสริมดวงในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ช่วงปีเปลี่ยนผ่าน ถ้าได้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ที่สบายใจแล้ว พลังงานดีๆ ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาตัวเราได้อีกด้วย ใครที่ไปฉลองเทศกาลปีใหม่ ก็ขอให้สนุกกันอย่างเต็มที่ แต่ก็อย่าลืม มีสติให้มากๆ ระวังอุบัติเหตุ และอย่าประมาทในทุกๆสถานการณ์นะคะ ขอให้มีความสุข เริ่มต้นปีใหม่ ด้วยสิ่งดีๆ ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ